สวัสดีครับ Attrage Gen 2 2019 1.2 GLX ออโต้แม็กใหม่ 15 TE 37 309,000 บาท ผ่อน 5,584 มีจอ พวงมาลัยฟังก์ชัน เครื่องยนต์ 1,200 ประหยัด 22 กิโลเมตรต่อลิตร พรุ่งนี้น้ำมันลด 3 บาท รีบซื้อเอาไปเติมวันเดียวรู้ผล GLX Attrage สีเทา Minor Change ปี 2019 ออกรถ 0 บาท รับทุกอาชีพจัดทั่วไทย ส่งรถถึงหน้าบ้าน เครื่องยนต์ฟังเสียงกัน ดังนิ่มๆ 1,200 ซีซี เกียร์ออโต้ 309,000 บาท ออกรถ 0 บาท ผ่อน 5,500 แม็กใหม่ ใหม่ยางใหม่ด้วยทั้งชุด ด้านท้ายกว้างขวาง บรรจุของได้เยอะ น้ำมันแท้ 100% รถเล็ก 1,200 ไม่ติดแก๊ส สีสันเดิม ขอบรอยประกอบนะดูได้เลย สวยเดิม มือหนึ่งออกห้าง 309,000 บาทเท่านั้นเอง ภายใน เบาะผ้าสีดำ มีจอ กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้า 2019 Minor Change สวยเดิม ท้ายมี ค้ำบาร์ของไอรอนบาร์309 309,000 บาท ออกรถ 0 บาทครับ ผ่อน 5,500 บาท สวัสดีครับ